กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับวันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ยผมก็ไป หาเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วปวโรมานะครับวันนี้เนี่ยได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับหมดเงินไปแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทนี่ได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกัน แล้วก็ผมจะเปิดให้เพื่อนสมาชิกบูชาเนี่ยต่อในราคาเท่าไหร่องค์ละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกตามไปดูฮะว่ามีรุ่นอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บอกไว้เลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นนะครับขอให้เพื่อนสมาชิก ชมกันครับว่าสวยแค่ไหนเด็ดแค่ไหน จริงหรือไม่ติดตามครับ นะครับวัตถุมงคลที่ผมเช่ามาวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ผมเช่ามาวันนี้นี่แค่นี้นะครับนี่เห็นแค่นี้นะครับแค่นี้เองมีแค่นี้นะครับ หมดไป แสนกว่าบาทนะครับหมดไปแสนกว่าบาท นะล่อไปนู่นนะฮะเกือบ150,000นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกชมกันทีละเหรียญทีละองค์นะครับเอาไฮไลท์เนี่ย ไฮไลท์นี้ต้องอยู่3องค์นี้อย่างแน่นอนนะครับไฮไลท์อยู่3องค์นี้ ลองลงมาก็3องค์นี้ ลองลงมาก็3องค์นี้ นะครับ แล้วก็ตามไปด้วย เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ลูกย่อยก่อน นะครับมาดูลูกย่อยก่อนครับอะไรคือลูกย่อย นะครับก็คือเหรียญ นะฮะเหรียญ กรรมการหนึ่งครับ เพื่อนสมาชิกมาชมก่อนฮะกรรมการหนึ่งครับนี่ เหรียญกรรมการหนึ่ง นะครับเหรียญกรรมการหนึ่งเนื้อ กรรมการหนึ่งเนื้อทองแดงนะครับ กรรมการหนึ่งเนื้อทองแดงเดี๋ยวจัดระบบให้ วางถนัดถนัดหน่อย เอานี้หลบก่อน นะครับจะได้วางให้เพื่อนสมาชิกได้ชมทีละเหรียญ นะครับเหรียญกรรมการหนึ่งเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงครับอันนี้ เปิดไว้นะฮะองค์ละ 1,000 บาทครับเปิดให้เพื่อนสมาชิกเช่าต่อนะครับในราคาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ เปิดให้เพื่อนสมาชิกเช่าต่อในราคาองค์ละ 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สองแน่ ผิวจะออกแดงๆสวยๆนะนี่ให้เพื่อนสมาชิกชมนะ แดงๆสวยๆอย่างนี้นะครับนี่องค์ที่สองครับ นะครับ องค์ละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับ องค์ที่สามครับนี่ นะองค์ที่สามครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ครับ บอกว่าเลยเดิมๆทุกเหรียญครับองค์ที่สี่ครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้านะครับ แล้วก็องค์ที่หกครับ องค์ที่หกครับ ต่อไปเป็นเหรียญมั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยรวยครับ องค์ที่หนึ่งครับ เปิดให้บูชาองค์ละ 6,500 บาทนะครับ เปิดให้บูชาองค์ละ 6,500 บาทองค์ที่หนึ่ง ต่อมาองค์ที่สองครับ ทุกตัวทุกองค์เนี่ยนะทุกองค์เฮงเฮงรวยรวยชัดหมดนะครับ นะเฮงเฮงรวยรวยชัดหมดนะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับ องค์ที่สามครับ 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 ต่อมาองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ครับ ทุกเหรียญเดิมๆจมูกโด่งๆนะครับจมูกโด่งๆผิวเดิมๆหมดครับ องค์ที่สี่ครับผม แล้วก็องค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้า เหรียญรุ่นนี้นะครับอนาคตเป็นเหรียญหลักแน่นอนครับกำลังเบียดเข้าไป1 ใน 10ของเหรียญ ยอดนิยมหลวงปู่แพ้วปวโรอย่างแน่นอนนะครับกับเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็น เหรียญจตุรมุขเนื้อนวะโอ้โห รู้สึกว่าผมจะไม่ได้นำเนื้อนวะเนี่ยมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนานแล้ว นะครับโหนานมากนะเนื้อนวะนี่บอกไว้เลยครับนานมาก นะครับ เนื้อนวะเปิดไว้องค์ละ 3,000 บาทนะครับเปิดไว้องค์ละ 3,000 บาทนะครับ ส่วนเนื้อเงินมี2องค์ครับอันนี้ number 766นะครับ number 766เนื้อเงินนะครับจมูกโด่งๆผิวเดิมๆนะครับ นี่ เปิดไว้องค์ละ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาท นะครับจตุรมุขนะครับมี3เหรียญแค่นั้นนะครับอันนี้นี่เขาเลี่ยม กรอบเงินมาก่อนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า กรอบเงิน มันหลุดแล้วนะครับมันขาดแล้วก็เลยแกะนะครับ เปิดไว้องค์ละ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเสาห้านวะอยู่3เหรียญนะครับ มี3เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้เหรียญที่1ครับ number 4322นะครับ4322นะครับ ดีนะไม่เป็น4321นะโอ้โห4322ครับ เปิดไว้องค์ละ 10,000 บาทครับ เปิดไว้องค์ละ 10,000 บาทนะครับ ต่อมา number 744ครับ number 744ครับ เลขหำหามอย่างนี้ครับสวยสดนะครับผิวค้ำๆสวยๆนวะนะครับเปิดไว้องค์ละ 10,000 บาทครับ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับ number 4อะไรเนี่ย4495นะครับ495นะครับ495เปิดไว้องค์ละ 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ เปิดไว้องค์ละ 10,000 บาทเช่นเดียวกันครับนะครับ แล้วก็ได้เนื้อเงินมา1เหรียญนะครับ เนื้อเงินมา1เหรียญนะครับ number 1071นะครับ1071นะครับ นะครับ1071นะครับ ก็จะมีขูดขีดตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเกิดจาก การรีดเนื้อไม่ดีแค่นั้นเองหน่อยเดียวนะครับเป็นร่องเหมือนร่อง ทางเดินไส้เดือนนะครับนิดนึง นะครับแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมความสวยเหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิม นะครับเปิดไว้องค์ละ 20,000 บาทครับ เปิดไว้องค์ละ 20,000 บาทครับ นะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับ ใบขี้เหล็กปี 2554 นะครับเนื้อเงินแต่ว่าการเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมแบบโบราณนะครับ นะฮะเลี่ยมแบบโบราณโบราณมากเปิดไว้องค์ละ 20,000 บาทนะครับ บอกว่าเลยผิวกระจกนะครับ ผิวกระจกใสปริ้งนะครับ เปิดไว้องค์ละ 20,000 บาทนะครับ ส่วนไฮไลท์วันนี้ก็ต้องพูดถึงองค์นี้แหละครับ คงกระพันชาตรี ไข่เล็กเลี่ยมทองนะครับทองนี้คือทำจากร้านพี่ไทยนะฮะไทยตลับเงินนะครับเฉพาะค่าทองเนี่ยก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับค่าทองนี่10,000 กว่าบาทแล้ว นะครับส่วนตัวเหรียญของ พระรุ่นนี้นะครับเนื้อเงินนี่ก็ต้อง70,000นะครับ องค์นี้เปิดให้บูชาในราคา 85,000 บาทครับ เปิดให้บูชาในราคา 85,000 บาท นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ID Line ครับ 0835533549 นะครับ